อย่างที่บอกว่า4 ปีกับธุรกิจ SEWA
ใช่ใช่ทำมานานมากแล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่ารู้สึกว่า feedback ดี โดยเฉพาะตัวนี้
อืม ครับพี่
อายุเรา40อย่างที่บอกว่าเฮ้ยอย่างที่เราไปเดินเขาเดินอะไรเราจะเห็นหน้าเราได้สดๆเลยว่า
อืม ใช่จะรู้สึกว่า
หน้าเรารอดหรือไม่รอด
อืม
เคยกลับไปดูรูปตัวเองตอนเมื่อก่อนเฮ้ย
เพราะมันไม่ได้มันปกติเวลาออกทีวีนี้เอาตรงนะ มันต้องรองพื้นกันแดดอะไรเยอะแยะมากมายเลยว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าตัวนี้ตัวเดียวอะเราก็สามารถแบบตบแป้งแล้วก็โอเคแล้ว
ปัญหารูขุมขนกว้างทั้งหลายเนี่ย
ครับพี่
มันตอบโจทย์จริงๆนะ
อันนี้เป็นสิ่งที่วุ้นกลัวที่สุดตั้งแต่เข้าวงการมา เพราะว่ามันเมื่อก่อนคือใช้อะไรทำไมรูขุมขนกว้างขนาดนี้ทำนู่นทำนี่เยอะมากๆ
อืม
แต่ว่าจริง
หนู
ๆ มันต้องการสิ่งที่แบบมาตรงนี้จริง ๆคือมันดีขึ้นเลยคือการที่เราแบบเมื่อก่อนแต่งหน้ามันไม่ค่อยติดไง
ตอนนั้น ครับ
มันจะลอยๆนิดนึง
อืม ครับ
อายุเยอะขึ้นถึงจะรู้
รองพื้นก็จะแบบ มีแบบถ้ามาใกล้ๆก็จะเห็นแบบมันจะไม่เรียบเนียนอะตอนนี้มันดีขึ้นเยอะมาก
ครับ
อย่างที่บอกว่าคุณจะใช้ครีมแพงแค่ไหนก็แล้วแต่จะไปใช้ครีมกระปุกละแสนกระปุกละหมื่น
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวแรก
ครับ
แต่ไอตัวเนี้ยถือว่าเป็น first care
อืม
ฮะ
มันจะไปช่วยเปิดไฟผิวให้เราก่อน
อืม ใช่
อ่าฮะ
เพื่อที่ใช้ครีมตัวอื่นเนี่ยมันทำบำรุงได้มากขึ้น
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยอายุของคุณ35 40ปุ๊บมันมาหมดเลยจริงๆบางทีคนแก่อย่างพวกเราก็ยังมีนะ
ริ้วรอยด้วย ใช่ แล้วบางทีอ่ะหน้าเราแพ้ สมมติบางทีใส่มาสเยอะๆใช่ป่ะ แล้วมันแพ้
ครับ
แล้วก็บางทีก็ไปเจอฝุ่นข้างนอกช่วงนี้ก็โห PM 2.5 เยอะแยะมากมาย เราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้ผิวหน้าเราอ่ะแข็งแรงแล้วก็รับสภาพพวกนี้ได้ เพราะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการใส่แมสหรือว่าออกไปข้างนอกใช่ไหม
เราไม่ได้เป็นคนสวย
อืม
เราเป็นแค่แบบว่าอยากให้เยินไปกว่านี้
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยอะไรที่บำรุงเราได้ปัญหาหลักของเราคือเลข4ปุ๊บริ้วรอย
อืม
เฮ้ยอย่างที่เมื่อก่อนเราฟังในรายการน่ะ
ดูขุมขนเออ ใช่ใช่
มันมาหมดจริงๆนะ
ผิวแห้ง
ครับ
ผิวแห้ง
รูขุมขนแบบว่าโอ้โหตายแล้วบางทีถ่ายรูปแล้วแอปพลิเคชันมันไม่ได้ช่วยจริงๆ
จริง
<laughs> อยากสวยเหมือนในแอปพลิเคชันก็ใช้ SEWA นะคะ
<laughs> ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับพี่ตัวนี้
โสม 6 ปีตัวนี้เป็นโสมแดงใช่
โส อ๋อเป็นโสม
แล้วโสมเนี่ยคือมันหาที่ไหนไม่ได้ที่ดีพี่ก็ต้องไปถึงเกาหลี
ครับ
เพื่อที่จะไปเอาโสมจาก original จริง ๆ
ครับ
เราก็บอกมดดำเลยเนี่ยโสม 6 ปีนะเธอไม่ได้สกัดมาเร็วๆนะ สกัดถึง 6 ปีกว่าจะได้แบบ
6 ปี
6 ปีอ่ะ
นี้
ขวด
อืม
ใช่
เอาง่ายๆวันนี้ถ้าคุณยังไม่อยากจะลองใช้ขวดเล็กในเซเว่นอีเลฟเว่นมีแบบ
ในเซเว่นมีขวดเล็กที่แบบ 10 มิล
99 บาท
อ๋อมีขายที่เซเว่
มี
มี
นด้วย
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นอเมริกา
ขายแล้ว มีขาย
โอ้โห
แล้ว
ในเซเว่นแล้วนะคะ 99 บาท 10 มิล
ฮะ
คือไปดูได้เลยทุกสาขาแล้วตอนนี้